สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คุณครูชื่อคุณครูลักษณาลีนะคะ คุณคุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับการสะกดคำค่ะต่างๆ นักเรียนมีใครอยากคุยกับคุณครูไหมเอ่ย เมื่อเช้าเมื่อเช้านี้เด็กชายอบภูมิกินข้าวกับอะไรคะ
เมื่อเช้ากินข้าวกับเอ่อไข่ไข่ไข่ต้มครับ
อ๋อ กินข้าวแล้วใครใครมาส่งใครมาส่งที่โรงเรียนเอ่ย
อ๋อคุณคุณพ่อครับ
คุณพ่อเหรอคะ เด็กชายทิวเหรอคะ
ครับ
เด็กชายทิวกินข้าวกับอะไรคะ
กินข้าวครับ ข้าวหมูปิ้งครับ
ข้าวหมูปิ้งเด็กเด็กชายต้นเหรอคะ กินข้าวกับอะไรคะ
กินข้าว กินข้าวกับไก่ครับ
ค่ะ แล้วใครมาส่งโรงเรียนเมื่อเช้า
ครับแม่ครับ
อ๋อ เมื่อเช้าแม่เนาะ อ่า แล้ววันนี้พร้อมเรียนกันไหมคะ
อ๋อพร้อมแล้วครับ
พร้อมไหม คุณครูมีเพลงหนึ่งเพลงมาให้นักเรียนร้องนะคะ ปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที ปรบให้ดีกว่าเดิม โอเค เก่งมากค่ะ อ่า และวันนี้ นี่ค่ะ คือสิ่งที่เราจะต้องเรียนในวันนี้ นักเรียนรู้จักไหมอันแรกคืออะไร เขาเรียกว่าอะไร คล้ายๆไหม คุ้นๆเปล่า
กระดาษ เคาะ
ไม่ใช่ นี่นี่นี่อันแรก อันแรก
เคาะ เคาะ
ละคอกเหรอคะ อุ้ยเก่งจัง
เคาะ
คอกแปลว่า
เคาะ เคาะเลย เคาะแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไร ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร
นานาฬิกาครับ
นาฬิกา อันที่สองล่ะ
ครัว
เคยเห็นหรือเปล่า เคย คุณย่าคุณยายของใครเคยทำในบ้านหรือว่าบ้านใครมีไหม
เหมือน เหมือนเอาผ้า
โอ้
เครื่องจักรครับ
เครื่องจักรใช่ไหมคะ เก่งมาก อุ้ยเด็กชายทิวเก่งจังเลยนะคะ วันนี้กินข้าวกับปลาใช่ไหมเมื่อเช้า
ครับ
เอาไหนบอกว่ากินกับหมูปิ้ง
เฮ้ ครับผม
โอเคค่ะ ต่อไปเขาเรียกว่าอะไรคะ สีชมพู
สีชมพู
มีใครรู้ไหมเอ่ย ไม่เป็นไร เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูจะพามาร้องเพลงสะกดคำแล้วก็ตัวอักษรกันค่ะ พร้อมดูกันหรือยัง
อ๋อ
คร
โอัเค
บ
หันหน้ามาทางนี้เห็นไหมคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เห็นจอไหมเอ่ยคุณครูบังหรือเปล่า
เห็นแล้วครับ
อยากไปเล่นลูกแก้วจังเลย
เดี๋ยวคุณครูจะให้ไปเล่นนะคะ เดี๋ยวตั้งใจสักนิดหนึ่งเดี๋ยวคุณครูจะให้รางวัลท้ายคาบเลยค่ะ อ่า วันนี้เรามาดูการ์ตูนกันนะคะ เริ่มเย ตั้งใจดูนะ เดี๋ยวคุณครูจะให้ทำงานไปค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง
อ่านว่า
คอ
อ่านว่า
คอ
อ่านว่าโอเคงองูอ่านว่าโอเค
คอ งอ
อ่านว่าจอพูดพูดพูดนะคะชอชิงอ่านว่าชอ
จอ ขอ
ชอช้างอ่านว่าชอ
ชอ
ซอโซ่อ่านว่าซอ
ซอ
ชอเชออ่านว่าชอ
ชอ
อ่านว่ายอ
ยอ
ยอหญิงอ่านว่ายอยอหญิงอ่านว่า
ยอ ยอ
ยอหญิงอ่านว่า
ยอ
อ่ะให้ฟังดูนะคะยอหญิงอ่านว่ายอสามสี่ยอหญิงอ่านว่าเก่งมากค่ะ
ยอ ยอ
อ่านว่า ยอชฎาอ่านว่า
ย
โอเคอ่านว่ายอชฎาอ่านว่ายอเก่งมากค่ะ
อ ตอ
ตอ
ถอ
ถอฐานอ่านว่าถอ
ถอ
ทอนางโทอ่านว่า
ทอ
โอเคค่ะเด็กชายก็คะคุณครูขอถามหน่อยตัวอย่างว่าอะไรเอ่ย
อ่านว่าทอ
ทอนะ
ทอนาง
อ่านว่าโอเคเก่งมาก
อ่านว่าทอ
ทออ
อ่านว่า
อ
ดอ
อ
อ่านว่าดอ
อ
อ่านว่าเก่งมากเลยค่ะ
ถอ
ทอทหารอ่านว่าอ่านว่าไหนหามือโอเคมากทอไหนหา
ทอ
ยิงเลยครับ
มีมืออะไรมีใครคะ
ได้ยิงครับยิงคนร้ายครับ
โอเค อ่านว่าไม่เขียนว่าทอทหารทอเสียงเหมือน
ทอ
กัน
เพราะว่าทอทหารอ่านว่าทอทงอ่านว่าโอเคเก่งมากเลย
ทอ ทอ
อ่านว่า
ทอ
อ่านว่า
ทอ
อ่านว่า
ทอ
แล้วคุณอ่านว่าที่ไม่เป็นภาษีของที่ไหนคะ
กินที่บ้านครับ
บ้านบ้านน้องน้องทำอะไรคะ
ไม่ทำอะไรครับ
เขาไม่ทำอะไรพอค่ะเขาทำอะไรเขาได้ไม่ได้
เอา กินไม่ได้เป็นเอาไว้เลี้ยงเฉยๆขอ
เพราะว่าตัวเล็กใช่ไหมที่ใช่ไหม อ่านว่า อ่านว่าอะไรไม่ใช่อ่านว่า
ขอ
ขอ
ขอพึ่งอ่านว่าเก่งมาก
ขอ
อ่านว่า
ขอ
แล้วคุณอ่านว่าทำไมขอฝากับขอพึ่งอ่านไม่เหมือนกันนะเสียงคล้ายกัน
ขอ
เมื่อกี้ครูเก่งมากเขาเป็นตัวอะไรกันแล้ว อ่านว่าทอคุณอยากให้เรียนตัวอย่างที่คำว่าขออ่านแล้วหนึ่งคำไม่ใช่นะคะ
ขอ ขอ
พ่อแต่นี่ไม่เพิ่มใช่ค่ะแล้วมีคำว่าพอในคำนี้มีอะไรบ้างเอ่ยคำอะไรบ้างเอ่ย
ขอเพีย
เก่งมากเลยค่ะพอเพียงต่อไปยกมือให้ดูเลยคำว่าอะไรคะ
คำว่าคอครับ
ทองโอเคทองมีอะไรบ้างเอ่ยไม้เอกแล้วก็งอ
ไม่มี
อ๋อโอเคครูเล่นมุกไม่เรียนว่ามีงอเพิ่มมาไหมคะโอเคงอโอเคงองูอ่านว่า
ง
งองูอ่านว่างององูยาวไม่ถูกนะคะไม่ใช่ค่ะมีคำว่าอะไร
พอใจ
โอเคเก่งมาก
พอ
อ่านว่าคอมีคำที่ออกเสียงกันคือคอสามอ่านว่าคอเหมือนกันค่ะ อ่านว่ายอ อ่านว่ารอ อ่านว่ารอ อ่านว่าวอ
รอแหวน
อ่านว่าสอ
สอ
สอเดี๋ยวสอเสียงเหมือนสอฤาษีอ่านว่าสอสาราอ่านว่าโอเคค่ะ
สอ
นี่สอเสืออ่านว่ามีสอเสียงกันที่ผ่านมาสามตัวคือ
สอสีสอสอ
อ่านว่าสอคือ อ่านว่าสอเสืออ่านว่า
สอ สอ
อ่านว่า
สอสอ
สอเสืออ่านว่าเก่งมาก
สอ
หอ
หอ
อ่านว่าคุณขออ่านว่าเราเสียงเหมือน
รอ รอลิง
รอลิงนะว่าเราจะได้กระดูกนี้เราเสียง เรืองอตัวท้ายแล้ว ฮอนกฮูกโอ้ เก่งมากค่ะแล้วก็ไม่เร็วอ่ะครู
หลังจากที่เราดูคลิปวิดีโอกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันไปแล้ว คุณครูจะมาทดสอบนักเรียนโดยการเขียนตัวอักษรบนกระดานแล้วให้นักเรียนทายว่ามันคือตัวอะไรโอเคไหมคะ
ครับ
โอเคอ่ะคุณครูขอร้องเพลงปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบให้ดังกว่านี้ ปรบใหม่อีกที ปรบให้ดีกว่าเดิม โอเคค่ะอ่ะตัวแรกกันเลย ตัวนี้คือ
ยอยักษ์
เก่งมากยอยักษ์
ยักษ์
อ่ะตัวต่อไปค่ะ
ยักษ์เป็นยังไง
อ่ะตัวนี้ ใครคุ้นๆไหม ที่มันออกเสียงเหมือนลอลิงตะกี้ที่คุณครูบอกไปอ่านว่า
ลอ ลอจุฬา
เก่งมากๆเลยค่ะ โอเค เมื่อเราได้รู้จักพยัญชนะกันแล้วนะคะ วันนี้เรามารู้จักสระกันเลยค่ะ ซึ่งสระคุณครูจะให้ร้องเป็นเพลงตามคลิปวิดีโอเลย พร้อมไหมคะ
ครับ
โอเค ปรบมือไปพร้อมๆกันเลย
สระในภาษาไทย มีตั้งสิบสองตัว ท่องจำให้ได้ทุกตัวตั้งสิบสองตัวสระของไทย สระอาสระ
อาสระอิสระอีอ่ะยัง
จะจำง่ายไงสระอีสระอูนั่นไงจำเสียงเอาไว้ว่าเรียกต่างกัน สระเอสระอูและสระอูใครๆก็รู้เพราะจำกันง่ายสระเอสระเอนั่นไงจำกันได้ไหมจำได้หรือเปล่า สระเอและสระเอ
ปรบมือเร็ว ปรบมือเร็วอ่ะ
สำคัญจำกันให้แม่นสระของไทย สระอสระอสระอัวสระอัวท่องทีละตัวจะได้ขึ้นใจสระเอสระเอีย
หลังเยอะเลย
จำได้ไหมสระเอือสระเอือ
มีใครคุ้นๆไหมคะ รู้จักสระอะไรกันบ้างคิดไว้ในใจนะคุณครูจะถาม
สระเอาไม้สระไอไม้ม้วยไม้มลายแต่เสียงต่างกัน สระเอาก็เรือและอือก็คือเป็นตัวสระเรือเรือยักษ์ยักษ์ยักษ์เห็นไหมจ๊ะมันจำง่ายเอ่ย
วิดูดิมีของกินด้วย โอเค พอเราได้ร้องเพลงสระกันไปแล้ว ที่ที่ในคลิปวิดีโอมีใครรู้จักสระอะไรบ้างคะ
สระอู
สระ
อู
สระอู ถ้าถ้าใส่กับรอเรือจะอ่านว่า
รู
เก่งมากโอ้ยเก่งจริงเลย เด็กชายทิวเหรอคะรู้จักสระอะไรคะ
สระอา
สระอาถ้าใส่กับขอไข่จะอ่านว่า
ขา
ปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ เด็กชายต้นนะคะ
เออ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 
อะไรคะเป็นอะไร
เออเหยียบเท้าผมครับ
อย่าแกล้งกันนะคะ เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันต้องรักกันนะ
ครูจะถามอะไรครับ
ถามว่าในคลิปวิดีโอสระเมื่อกี้ นักเรียนรู้จักสระอะไร
สระสระสระอีครับ
สระอีถ้าใส่กับกอไก่อ่านว่า
กี
เก่งมากๆเลยปรบมือให้ทุกคนเลย และวันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมมาให้นักเรียนทำหลังจากที่เราได้ดูคลิปวิดีโอทั้งสองไปแล้วค่ะ อ่ะคุณครูแจกงานก่อนเลย อันนี้นะคะเป็นบัตรคำค่ะที่คุณครูได้ทำมาและให้นักเรียนสะกดกันนะคะอ่ะมาคำแรกกันเลยค่ะ นอ
น
นอหนูสระอาอ่านว่า
นา
ลอจุลาสระอีอ่านว่า
ลิ
กอไก่สระอาอ่านว่า
กา
รวมกันเป็นนาฬิกาโอเคคำที่สองค่ะ จอจานไม่หันอากาศอ่านว่า
จา
แล้วนักเรียนสงสัยไหมว่าทำไมมีรอเรือต่อท้าย สงสัยทำไมไม่ออกเสียงว่าจากรัก สงสัยไหมคะ
สงสัย
เพราะว่ามันเป็นศัพท์บัญญัติที่เขาบัญญัติไว้ในพจนานุกรมให้อ่านว่าจักร อย่างเช่นคำว่าจักรยานยนต์แบบนี้ค่ะ ต่อไปอ่านว่าอ่ะสะกดที่คุณครูฟังหน่อยเร็วสะกดให้ครูฟังหน่อยเลย อ่านว่า รอ
รอ
รอถอนักเรียนสังเกตไหมว่ามันไม่มีรูปสระให้เราเห็นใช่ไหมว่าแบบสระอีสระอาอะไรเมื่อกี้อันนี้คือสระโอเมื่อพยัญชนะสองตัวมาเจอกันสระนั้นก็จะ หายไปเป็นอ่านว่ารถ
รถ
อันนี้เหมือนกันเลยไม่มีรูปสระอ่านว่ายอโอนอ
ยนต์
เก่งมากรวมกันเป็น
รถยนต์
เก่งมากค่ะคำต่อไปลออูกอ
ลูก
บออลอ
บอ
รวมกันเป็น
ลูกบอล
อ่าลูกเหมือนกันเป็นลออูกอ
ลูก
อโองอ
โอ
อันนี้ลูกโป่งมีสีอะไรบ้างเล่าให้ฟังหน่อย
สีเขียว
สีเขียวสีแดง
สีส้ม
สีส้ม
มีสีเขียวเลยเหรอสีชมพู
สีเขียวค่ะ
สีฟ้า
โอเคอ่ะคำต่อมาคำว่ารอเรือ
เรือ
คำต่อมาค่ะกรอโองอ
ตรง
นอโอกอ
นก
รวมกันเป็น
กรงนก
อ่ะคำว่ารถอีกแล้วรอโอทอ
รถ
ดอโอยอ
โดย
สออารอ
สา
รวมกันเป็น
รถโดยสาร
อ่ะรถอีกแล้วรถอีกแล้ว อันนี้จะเป็นคันที่ยาวกว่ารถโดยสารอ่ะสะกดให้ครูฟังหน่อยเร็วคำนี้
รอ หอรถฟอ ไอไฟ
รวมกันเป็น
รถไฟ
โอ้โห คำนี้นะคะ จะมีไม้เอกบนถอถุงแก้ให้ครูด้วยนะ มีปากกาดินสอมาไหมเอ่ยนำขึ้นมาคำนี้เลยค่ะ ปากกากับดินสอ
ไม่มีครับ
มีไหม
อยู่ในกระเป๋า
อ่ะให้ให้เวลาไปเอาหนึ่งนาที อ๋อถุงใช่ค่ะเติมเลย ไม้เอก ไม้เอกคือเขียนยังไง หนึ่งขีด เก่งมากค่ะ คำนี้อ่านว่ากรอองอกองไม้เอกกองไม้โท
กล้อง
ขออายอถ่าย ไม่เอกถ่าย รออูบอรูปรวมกันเป็น
กล้องถ่ายรูป
เก่งมากกล้องถ่ายรูปทำยังไง เวลาถ่ายรูปทำไง แชะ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 
ยิ้ม
โอเคค่ะ ต่อมานะคะคำว่า คุณครูจะไม่ช่วยคำนี้
คอน
อาสะกดค่ะ คอ
นอคอน
ไม่เอกคอนไม่โทคอน
เก่งมากคอนต่อมาค่ะ คอรอเอืองอเครื่องไม่เอกเครื่อง บออีนอบิน รวมกันเป็นเครื่องบิน กออุ
ก กุน
กุล จอแอ
แจ
รวมกันเป็นกุญแจคำต่อไปค่ะ หอยอเอือกอ
เหยื่อ
ตอเอาเตา กอแอ
แก
แก๊ส
สอเสือแก
แก๊สใช่ค่ะ สามารถเรียกได้สองอย่างนะคะคำว่าแก๊สในในอ่าวิชาวิทยาศาสตร์แก๊สหรือกากก็ได้แต่เขียนไม่เหมือนกันคำต่อมาค่ะ รอเอ
รี
ขออาขาอ่ะคำนี้สะกดให้ครูดูหน่อย เลขาคณิต ใช่ค่ะคำนี้อ่านว่าคณิต รวมกันเป็น
เลขาคณิต
ขอเอะมอ
เข็ม
หอมออุดอ
หมุด
รวมกันเป็น
เข็มหมุด
ทอโอรอ
โท
สออะพอ
สา
รวมกันเป็น
โทสา
ใครเคยกินผลไม้ชนิดนี้ไหมสีแดงๆลูกใหญ่ๆ
แตงโม
ไม่ใช่ อแอะปอ
แอบ
อแอะอแอบอ
แอบ
แอป
แอปอแอปอแอป
อ่ะสะกดคำนี้ให้ครูดูหน่อย มีใครมีใครคุ้นๆไหมว่าอ่านปอ เออรอเปิลไม่เอกเปิลไม่โทเปิ้ลอ่ะคำนี้เก่งมากคนรู้เสียงดังฟังชัดชัดรวมกันเป็น
แอปเปิ้ล
รวมกันเป็น
แอปเปิ้ล
ทุกคนค่ะ รวมกันเป็น
แอปเปิ้ล
เก่งมากคำสุดท้ายแล้ว
แค่
คอแอ
แค
รออทอ
รอ
รวมกันเป็น
แครอท
ใครเคยฟังผมเอาแครอทมาฝากเคยไหม
เคยครับ
ของใคร
ของน้องไม้
น้องไม้อะไรคะ
พวนเมือง
โอ้แฟนคลับนะคะเนี่ย ค่ะมาถึงท้ายภาคแล้วคุณครูมีแบบทดสอบเขียนตามคำบอกคำที่เราได้สะกดและอ่านไปในตะกี้นะคะ นี่ค่ะ
ครับ
ค่ะอันดับแรกที่เราได้ชิ้นงานไปอันดับแรกเราต้องเขียนอะไรเอ่ย
เขียน
เขียนอะไรระหว่างวันที่หรือชื่อ
ชื่อ
เขียนชื่อก่อนนะคะแล้วตามด้วยวันที่ค่ะชื่อชั้นเลขที่ คุณครูให้เวลาหนึ่งนาทีในการเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะ
ปากไม่ใช่ปากกา
ดินสอ ไม่ออกก็เปลี่ยน มีให้เปลี่ยนไหมล่ะ มีกุญแจไหมครับ
ด่วนเลยค่ะใกล้จะหมดเวลาแล้วนะสำหรับการเขียนชื่อ เป็นยังไงคะสนุกไหมเอ่ยวันนี้
สนุกครับ
ค่ะ ใกล้จะได้ไปเล่นลูกแก้วกันแล้วเย้ ใครเสร็จแล้วยกมือค่ะ
เขียน
นะคะ คำว่า ค้อนค่ะ อ่าค้อนสะกดยังไง
ค้อน
ห้ามลอกกันนะ
ค้อน ค้อนคอละครัง
ไม่ใช่คิดดีๆคออะไร
คออ นอคอน ไม่อีกไม่ถูกคอ
คำที่สองเสร็จหรือยังเลยคำแรก คำที่สองคำว่า เหยือก
อืมโท เหยือก
ครูขอยืมปากกาเด็กชายต้นได้ไหมคะ
ได้ครับ มันจะมีไหมล่ะครับ
เอาไม่เอาอะไรเอาเอาแบบพวก marker อะไรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ คำที่สี่คำว่าเตาแก๊ส
คำที่ห้าคำว่ากุญแจ
คุณครูไม่ทัน
ไม่
ไม่ได้หรอคะโอเค
เอาเตาแก๊สอะไรครับ
เราแกว่ากุญแจค่ะ กุลอะไรไม่ใช่นอหนูกุลอะไรไม่ใช่นอหนู
ใช่หรอ
ครูไม่ให้นะกุลอะไรไม่ใช่นอหนู ไม่ใช่นะคะ
ครับ
คำต่อไปค่ะคำว่ากล้องถ่ายรูป อันนี้รัดไปคำสุดท้ายเลยนะให้มันครบยี่สิบคำเขียนเขียนแบบเร็วๆเลยแต่ว่าผิดมากหน่อย คำต่อไปก็ถ่ายรูปใช่ไหมก็เลยค่ะ คำต่อไปเข็มหมุด เขียนเร็วๆเลยแบบเป็นผู้ใหญ่เขียนเลยโทรศัพท์ แอปเปิ้ล มีอะไรหรือเปล่าคะคำที่สี่แอปเปิ้ลนะคะ
แอป
พิมพ์เขียนแอปเปิลได้
เขียนคำว่าแอปได้อยู่
คำว่าเปิลเหรอ
อาจจะยากหน่อย
ต่อไปแครอทค่ะ น้องไม้ผลเมืองค่ะ
โอ้อาแครอทมาก
สิบสองนาฬิกาค่ะ คำที่สิบสองนาฬิกาค่ะ
ตกใจ
คำที่สิบสามจักรเย็บผ้าค่ะ สิบสี่รถยนต์ สิบห้าลูกบอล
รถยนต์
รถยนต์แล้วก็อะไรนะบอลลูกบอล
ลูกบอล
ลูกโป่งสิบหกลูกโป่ง สิบเจ็ดเรือ
มันจะเร็วเกินไปไหม
นักเรียนห้องสุภกิจครูต้องทันนะคะ
ลูกโป่งลูกเรือ
เรือต่อไปว่าเรือ สิบแปดกรงนก
กรงนก
กรอไม่ใช่กอกกงนะก รถคำที่สิบเก้ารถ โดยสาร คำสุดท้ายคำว่า รถไฟ ใครเสร็จแล้วยกมือใครเสร็จก่อนอันใครเสร็จก่อนนะ ใคร โอเคเก่งมากเลย คุณครูขอรายงานคืนนะคะแล้วก็คุณครูจะตรวจให้คะแนน อ่ะอีกรอบนึงเรามาอ่านกันอีกรอบนึงขอแบบ คล่องเลยนะคะรอบนี้โอเคไหมถ้านี่ตัดออกมาคำว่า
นาฬิกา
คำที่สอง
จากเย็บผ้า
คำที่สาม
รถยนต์
คำที่สี่
ลูกบอล
คำที่ห้า
ลูกโป่ง
ต่อไป
เรือ
ต่อไป
กรงนก
ต่อไปค่ะ
รถโดยสาร
เก้า
รถไฟ
คำที่สิบ
กล้องถ่ายรูป
คำที่สิบเอ็ด
ค้อน
สิบสอง
เครื่องบิน
คำที่สิบสาม
กุญแจ
คำที่สิบสี่
เหยือก
คำที่สิบห้า
เตาแก๊ส
คำที่สิบหก
เลขาคณิต
คณิต
คณิต
คำที่สิบเจ็ด
เข็มหมุด
คำที่สิบแปด
โทรศัพท์
คำที่สิบเก้า
แอปเปิ้ล
คำที่ยี่สิบ
แครอท
เก่งมากปรบมือให้ตัวเองค่ะเก่งมากเลยอ่ะคำผิดนะคะอ่าเด็กชายโอภูมิค่ะ
ครับ
เด็กชายธนภัทรค่ะ เด็กชายสิปนนท์ค่ะอ่าแก้คำผิด มองหาดูคำที่คุณครูให้ไปตะกี้แล้วตัวไหนผิด แก้ด้วยอ่ายางลบลบคำเดิมออกแล้วก็เขียนใหม่เลยค่ะ
ครับ
เออไม่เอาดีกว่า เขียนถัดไปจากคำเดิมจะได้เห็นว่าเราผิดตัวไหนบ้าง
แล้วผมลบไปแล้วครับ
ไม่เป็นไรค่ะ เขียนใหม่เลยค่ะ ยากไหมคะบทเรียนที่คุณครูนำมาสอนนักเรียนในวันนี้ ยากไหมเอ่ย
ไม่ครับ
อยากเรียนกับคุณครูอีกไหมคะ
อยากครับ
ค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะมาสอนบ่อยๆนะคะ
ถูกไปแล้ว
ใครเสร็จแล้วคะ ใครแก้คำผิดเสร็จแล้วยกมือเลย เก่งมากๆ เดี๋ยวรอเพื่อนสักครู่หนึ่งค่ะ แก้คำถูกต้องเสร็จเรียบร้อยทุกคนแล้วนะคะ คุณครูอยากให้อ่านตามคำบอกที่คุณครูบอกไป ยี่สิบ คำ พร้อมๆกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม
ค้อนเหยื่อ
ค่ะ ต่อไปเลยค่ะ
เครื่องบิน เตาแก๊สกุญแจ กล้องถ่ายรูป เลขาคณิต เข็มหมุด โทรศัพท์ แอปเปิ้ล แครอท
นาฬิกา
จักรเย็บผ้า รถยนต์ ลูกบอล ลูกโป่ง เรือ โรงนก รถโดยสาร รถไฟ
หมดแล้วใช่ไหมคะ โอ โอเคค่ะ คุณครูขอชิ้นงานคืนนะคะ แล้วให้การบ้านนักเรียนไปฝึกอ่านกับคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านนะคะ แล้วในคาบถัดไปคุณครูจะมาทดสอบอีกหนึ่งรอบค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็เอ่อพอไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณนักเรียนมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัส
สวัสดีค่ะ
จะละ มนุษย์